เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
17 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะนายกรัฐมนตรีดูจุดฉีดวัคซีนที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะยืนยันมีวัคซีน 3,500,000 โดสเร่งกระจายฉีดขณะจ่อคลายล็อกกินในร้านได้25% ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการทดลองระบบการฉีดวัคซีนที่จุดฉีดวัคซีนโควิด -19 ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิค่ะโดยระหว่างการตรวจเยี่ยมนะคะนายกรัฐมนตรีได้สอบถามเจ้าหน้าที่เรื่องจุดพักคอยของผู้ที่มารอฉีดวัคซีนเพราะเป็นห่วงว่าจะต้องนั่งรอนานพร้อมพูดคุยกับคนที่มาฉีดวัคซีนค่ะว่าให้กลับไปบอกคนอื่นด้วยว่าไม่ต้องห่วงมาฉีดแล้วมีหมอดูแลขออย่าซีเรียสนายกก็เสียงดังแบบนี้รักทุกคนปลอดภัยทุกคนจากใจนายกและรัฐบาลค่ะขณะเดียวกันนะคะนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนระบุว่าช่วงนี้เป็นการเดินสายดูแลพื้นที่ทั้งกทมและปริมณฑลทั้งนี้ถ้าคิดคนละอย่างก็ไม่ได้รัฐต้องการบริหารให้เกิดผลส่วนรวมให้ได้ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการติดตามและตรวจสอบเฝ้าระวังทุกตารางนิ้วของประเทศไทยจากนั้นก็จะเข้าสู่ระบบการกักตัวการรักษาและกักตัวนะคะและวันนี้เป็นการร่วมมืออย่างดียิ่งกับภาคเอกชน การบริหารการแก้ปัญหาเรื่องโควิดตนได้หารือกับทุกภาคส่วนมาตลอดไม่ใช่เพราะการกดดันแล้วถึงจะดำเนินการเรื่องวัคซีนค่ะยืนยันว่าไม่ได้ปิดกั้นและค่อยๆจัดหามาเพิ่มเรื่อยๆเดือนนี้จะได้วัคซีนเพิ่ม 3,500,000 โดสจะดำเนินการเร่งกระจายฉีดโดยเร็ว พร้อมเน้นย้ำนะคะว่าต้องช่วยกันค่ะตนเองไม่ได้โทษประชาชนแต่ก็จะโทษรัฐบาลไม่ได้เพราะไม่ได้ไปขัดแย้งกับใครค่ะ ส่วนกรณีที่จังหวัดบุรีรัมย์ออกกฎเหล็กประชาชนกลุ่มเสี่ยงไม่ได้ฉีดวัคซีนถึงขั้นติดคุกนั้นแล้วแต่ผู้ว่าจะกำหนดขึ้นอยู่กับคณะกรรมการจังหวัดพิจารณาภายใต้กฎหมายที่มีอยู่ซึ่งก็ต้องดูแลรับผิดชอบตัวเองด้วย สำหรับกรณีจังหวัดชายแดนที่ยังมีการลักลอบเข้ามานะคะจะต้องเข้มงวดขึ้นหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าก็มีพื้นที่พักคอยและกักตัวที่ได้สั่งการเอาไว้แล้วโดยต้องคัดกรองตามมาตรการส่วนแนวทางการผ่อนคลายเรื่องการรับประทานอาหารในร้านได้ให้แนวทางสบคไปพิจารณากับกระทรวงสาธารณสุขเบื้องต้นเสนอให้รับประทานอาหารในร้านได้25%หรือว่า1 ใน 4ไปก่อนค่ะ ส่วนสุชาตินะคะลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานีค่ะเยี่ยมการตรวจโควิด -19 เชิงรุกแก่แรงงานในสถานประกอบการ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของแก่ลูกจ้างที่ตรวจโควิด -19 เชิงรุกเพื่อผู้ประกันตนในสถานประกอบการณบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะพร้อมกล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้มีความห่วงใยผู้ใช้แรงงานถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนื่องจากสภาพปัญหาในปัจจุบันได้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างและมีอัตราการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงได้กำชับให้กระทรวงแรงงานเพิ่มจุดตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด -19 เชิงรุกแก่แรงงานในสถานประกอบการเพื่อเร่งควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดในจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม สำหรับการจัดงานในวันนี้ต้องขอบคุณผู้ประกอบการในการอนุเคราะห์ด้านสถานที่ในการตรวจคัดกรองและการประชาสัมพันธ์แก่สถานประกอบการในส่วนอุตสาหกรรมการดำเนินการตรวจคัดกรองโควิด -19 เชิงรุกในสถานประกอบการแก่ลูกจ้างภายในบริษัทซึ่งสำนักงานประกันสังคมจังหวัดปทุมธานีนะคะได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการทำงานเชิงรุกจัดรถโมบายตู้ตรวจโรคไปตั้งยังสถานประกอบการให้กับลูกจ้างที่เข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงได้รับการตรวจคัดกรองเพื่อที่จะได้ทราบผลภายใน 24-48 ชั่วโมงค่ะ ปิดท้ายที่ชวนนะคะขอความร่วมมือสสและเจ้าหน้าที่สภาฉีดวัคซีนโควิดทุกคนค่ะพร้อมกับยืนยันสามารถเดินหน้าประชุมได้ นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภากล่าวถึงการหารือวิป4ฝ่ายวันนี้เรื่องเตรียมประชุมพิจารณาร่างกฎหมายค่ะว่านอกจากจะขอความร่วมมือสสฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วนะคะยังกำชับให้เจ้าหน้าที่สำนักการประชุมของรัฐสภาที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในห้องประชุมจะต้องฉีดวัคซีนด้วยหากเจ้าหน้าที่จะไม่ฉีดวัคซีนก่อนปฏิบัติหน้าที่จะต้องมีใบรับรองแพทย์ถึงการค้นหาเชื้อโควิด -19 ซึ่งหากใครไม่มีความพร้อมตามเงื่อนไขก็จะไม่อนุญาตให้เข้าห้องประชุมค่ะโดยย้ำว่าเจ้าหน้าที่นะคะต้องมีความพร้อมและปลอดภัยจากโควิด -19 100% นอกจากนี้ยังประสานไปยังนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้พิจารณายกเว้นการสวมหน้ากากอนามัยของสมาชิกรัฐสภาในการอภิปรายร่างกฎหมายและขอความร่วมมือไปยังนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการฉีดวัคซีนให้กับสสเนื่องด้วยก่อนหน้านี้นะคะมีบางคนที่ไม่สามารถมาฉีดได้ตามการแจ้งของรัฐสภาค่ะเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างไรก็ตามอย่าให้การแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นอุปสรรคปัญหาในการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งรัฐสภาจะต้องอยู่กับโควิด -19 ให้ได้โดยวิธีการบริหารในรูปแบบใหม่ที่ไม่เสี่ยงต่อสุขภาพในเบื้องต้นขณะนี้ทั้งทางรัฐบาลและสำนักงานงบประมาณยืนยันว่าสามารถเดินหน้าประชุมพิจารณากฎหมายได้ค่ะ จบการเสนอข่าว 17:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.